วันที่หนึ่งตุลาคม2567นาขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคำพีเต้าตือจริงบทที่81และคำอํำนนยพรในเดืนแห่งการเกิดใหม่ชั่วชีวิตนี้ไม่เรียกร้องจากภายนอกจิตเดิมแท้จึงแข็งแกร่งเองมิสหายที่รักทุกท่านสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การศึกษาประยุกต์ใช้คอมพิวเ,เตอร์จริงเวทีการอภิปรายที่ให้สาธารณปะระโยชน์ตอบแทนสังคมทางอินเทอร์เน็ตขอขอบคุณเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและการสำเนตบุญคุณของท่านการศึกษาประยุกต์ใช้คอมพิวเ,เ,เตอร์จริงเราศึกษาเพื่อเข้าใจเหตุผล ประยุกต์ใช้เพื่อการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่การศึกษาจริงทำจริงพูดจริงฝึกฝนจริงและพิสุจนจริงทุกสิ่งที่ประสบในชีวิตล้วนเป็นครูที่ดีที่สุดเพื่อให้เราตื่นรู้ตนเองป่อยวางการยึดติดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นโอกาสของการฝึกปฏิบัติ เพียงเพื่อให้เราพัฒนาตนให้สมบูรณ์และหวนคืนสู่วิถีที่ถูกต้องชีวิตคนเราคือกระบวนการทำงานเป้าหมายการทำงานมีได้อยู่ที่ความสำเร็จหรือล้มเหลวที่มีรูแต่อยู่ที่การเติบโตของจิตวิญญาณคือหากจิตมีความปรองดอง เหตุการณ์จึงผันเปลี่ยนดีขึ้นหากจิตสงบนิ่งมูลรากแห่งชีวิตจึงมั่งคงได้เมื่อจิตอยู่กับเตา๋าชีวิตจึงอิสระเสรีสถานธรรมที่ดีที่สุดของการศึกษาประยุกต์ใช้คำพีเตราเต๋จริงคือการปรองดองสังคมธุรกิจการงาน ครอบครัวและกายใจคือหน้าที่ของฉันหมายถึงการฝึกฝนสีปรองดองคือการฝึกฝนชีวิตที่ยิ่งใหญ่เราสามารถรับใช้ผู้คนได้มากเท่าไหร่ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนได้มากเท่านั้นการฝึกฝนสีปรองดองคือการฝึกฝนหลอมหล่อจิตท่ามกลางการปฏิบัติตน และบริหารการงานเราฝึกฝนทักษะนี้มากเท่าไหร่ก็มีโชควาสนามากเท่านั้นคนเรามีพลังมาแต่กำเน,นิดเพียงแต่ยังไม่ได้รับการกระตุ้นให้มีชีวิตชีวาเท่านั้นเมื่อเราแบกรับภาระหน้าที่และให้ความรักมากยิ่งขึ้นชีวิตจึงเริ่มวิวัฒนาการ สีปรองดองไม่ได้ต้องการเราแต่เป็นเราต่างหากที่ต้องการสีปรองดองหมายความว่าเราทุกคนล้วนต้องการความเป็นระเบียบราบรื่นด้านความสัมพันธ์กับสังคมการงานญาติสนิทตลอดจนกายใจของตนท่ามกลางสีปรองดองการแบ่งปันด้วยความจริงใจและทำได้อย่างเรียบง่าย ต่อสีปรองดองเป็นการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกับเจ็ดจำนงแห่งชาติและรักษาเจตนารม์เป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดินทั้งเป็นการหล่อเลี้ยงชีวิตที่ดีที่สุดและสักการะต่อฟ้าดินที่ดีงามที่สุดอีกด้วยซึ่งเราขอแสดงความเคารพนับถืออย่างสูงมาต่อท่าน ณที่นี้ด้วยอาจารย์เจ้าเมียวกว่าวันที่1ตุลาคม2567เพยแพร่วันที่2431